ผมนายวานนท์ศรีดอนช้างและนายสิทธิพงษ์เหมยเต็ง ผมกลุ่มเครื่องตัดหญ้า แบบสายสะพาย วันนี้จะมา ทำการสาธิตการตรวจเช็ค เบื้องต้นครับ อุปกรณ์เบื้องต้นหลักๆมีดังนี้ครับ หนึ่งบล็อกหัวเทียนครับ สองไขควงครับ สาม ผ้าสะอาดครับ ลำดับแรกจะเป็นการเช็คหัวเทียนครับ ตรวจดูคราบน้ำมันครับว่า มีคราบน้ำมันติดอยู่หรือไม่ครับ ถ้ามีให้ทำการเช็ดออกครับ ระยะห่างของเขี้ยวหัวเทียนให้อยู่ประมาณหนึ่งใบเลื่อยครับ สองครับ ตรวจเช็คกรองอากาศ ครับ มีคราบน้ำมันติดแล้วก็เช็ดออกครับ สาม ตรวจเช็ค สายสตาร์ทครับว่ามี การสึกหรอหรือขาดหรือไม่ครับ ให้ทำการดึงดูครับ สี่ คาร์บูเรเตอร์ครับ เช็คคราบน้ำมัน ที่ติดอยู่บริเวณ คาบูครับ ห้า ตรวจเช็คใบมีดครับ ว่ามีการสึกหรอหรือไม่ครับ ถ้ามีให้ทำการตะไบให้ให้คมครับ
หกเลย
หก ทำการ ความสะอาดภายนอกครับ
เสร็จสิ้นการตรวจเช็คเบื้องต้น
แล้วเป็นการเสร็จการตรวจเช็คเบื้องต้นครับ ผมครับ